สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้วันหยุดสุดสบายผมมาอีกแล้ว จากความเดิมตอนที่แล้วนะครับที่อ่ะเอาแม็กของเจ้าตัวนี้มาลองกับมารุอิลองกับแม็กต่างๆให้ดูนะครับว่าผลเป็นยังไงนะครับ แล้วผมก็บอกว่าเดี๋ยวผมจะมารื้อแม็กตัวนี้ให้ดูเพราะว่ามิสหายอยากจะรู้ว่ามันถอดยังไง เพราะว่าท่านลองถอดแล้วเห็นว่าท่านถอดไม่ออกนะครับ ตัวเอ VFC Kimber Ultra Carry หรือ Ultra tle ทู ตัวนี้นะครับ ก็ เอาแมกกาซีนออกมาแล้วก็ปล่อยแม็กเอ้ยปล่อยแก๊สมันก่อนนะครับ ก็คือผมอยู่อีกที่ผมไม่มีตัวกดตรงนี้นะเดี๋ยวผมจะปล่อยอย่างนี้นะ แต่เวลาปล่อยกดอย่างนี้ต้องเอามือประคองตรงนี้ไว้หน่อยนะครับ โอเค ปล่อยแก๊สออกมาแล้วนะครับ วิธีการถอดแมกกาซีนตัวนี้นะครับ ก็คือผมไปลองดูแล้วนะครับ <laughs> ใช้อันนี้ตัวเดียวพอนะครับ ก็คือจะมีน็อตสี่แฉกเล็กๆตัวนี้นะครับ ล็อกตัวส้นนี้ไว้นะครับ ตัวส้นนี้มันเป็นส้นอย่างเดียวนะครับ ไม่ได้เป็นตัวปิดข้างล่างจะมีตัวปิดข้างในอีกชั้นหนึ่งนะครับ แล้วก็จะมีน็อตข้างในอีกชั้นหนึ่งนะครับ แต่ตัวนี้เป็นตัวส้นแล้วมันจะเป็นตัวปิดตัวนี้ไว้กันสปริงตัวนี้หลุดนะครับ ถอดสี่แฉกตัวนี้เสร็จแล้วนะครับ ดึงสปริงนี่ไว้นะครับ เอาใช้นิ้วอย่างเงี้ยจับไว้อย่างงี้ได้กันมันกระเด้งด้วยนะครับผมถอดสี่แฉกนี่ก่อนนะครับ กดไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวมันเด้งนะครับ แต่มันจะไม่หลุดออกมาแบบตึ้งหรอก เพราะว่าสปริงมันไม่แข็งขนาดนั้น แล้วเราต้องใช้วิธีเลื่อนออกนะครับ มันจะเป็นลักษณะเหมือนกับลิ้นอะไรสักอย่างเนี่ย เนี่ยมันจะเป็นน็อตอย่างนี้นะครับสี่แฉกออกมาแล้วนะ โอเค แล้วก็เพื่อนจับนี้ไว้ก่อนนะ กัน แล้วก็ดึงเนี่ย ดึงสปริงออกมาอย่างเงี้ย แล้วก็เลื่อนที่จับจับไว้ก่อนนะ แล้วก็ดันเนี่ยอย่างเงี้ย อ่า ดันอย่างเงี้ยครับ เนี่ยเห็นไหม มันจะ มันจะเนี่ยไอตัวนี้สปริงมันจะเด้งออกไปนะครับ แล้วก็อันนี้มันจะหลุดออกไปอย่างเงี้ย มันจะเป็นลิ้นอย่างเงี้ยนะเห็นไหมครับ ไอ้ตัวนี้มันจะเหมือนกับว่าอยู่ตรงนี้เฉยๆไม่ได้ไปล็อกกับอะไรนะ แล้วใช้น็อตสี่แฉกตัวนี้ล็อกกับเกลียวตรงนี้นะครับนี่ โอเค แล้วก็มันจะเป็นสปริงแบบนี้นะครับ แบนๆนะ แล้วลิ้นมันลิ้นไอตัวชนเนี่ยมันจะมีเหมือนของหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งมารุอิอย่างเงี้ยเวลาถอดมาต้องระวังนะครับนี่มีสปริงตัวเล็กด้วยนะครับ แล้วก็สปริงตัวเนี้ยสปริงดันลูกเนี่ย ตัวนี้จะอยู่กับลิ้นนะครับ อยู่กับตัวดันลูกนะครับ ตัวด้านเล็กอ่ะ ส่วนด้านนี้นะครับ มันจะอยู่ข้างล่างนะครับสำหรับแมกกาซีนเนี่ยครับวิธีถอดแมกกาซีนถอดฐานแมกกาซีนก็จะมีสี่แฉกตัวนี้นะครับ มันจะเป็นน็อตยาวเหมือนหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งทั่วไปของมารุอิของจีน ที่เป็นน็อตแบบน็อตล็อกแบบนี้ ซึ่งอันนี้จะดีหน่อยเวลาสมมุติมันซึมเลยแล้วก็มาเช็คน็อตตัวนี้แล้วก็ขันเข้าไปนะให้มันแน่นก็จะอยู่ได้อีกสักพักหนึ่งนะครับ แต่ตัวนี้เวลาใส่เราต้องอดูก่อนใส่นะมันจะใส่ยากหน่อยอ่ะมันจะเป็นอย่างนี้ออกมานะครับนะครับ แล้วก็ฐานแม็กเป็นแบบนี้เนี่ยแล้วก็ O-ring แบบนี้ ซึ่ง O-ring ตัวนี้ต้องเป็น O-ring ของมันเท่านั้นนะของ VFC เท่านั้นไม่เป็น O-ring หนึ่งเก้าหนึ่งของจีนของญี่ปุ่นใช้ไม่ได้ของที่เป็นแบบมารุอิของจีนอะไรอย่างเงี้ยใช้ไม่ได้นะ ต้องเป็นแบบของ VFC เท่านั้นเพราะว่ามันเป็นตัวเล็กอย่างนี้นะครับ อาจจะมีขายนะแต่ผมยังไม่ได้หาข้อมูลไว้นะครับโอเคแล้วก็นี่น็อตสี่แฉกน็อตสี่แฉกยาวอย่างนี้นะครับนี่ แล้วก็ในนี้ก็ปกติเหมือน หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง ทั่วไปครับ วิธีการถอดปากแม็กก็ตอกสลักออกสองตัวนะครับ จะมีตรงเป็นจีบอะเพื่อนต้องดูที่มันเป็นจีบอะตรงเนี้ยมันมันจะได้ตอกให้ถูกทางก่อนตอกนะครับ อันนี้ผมจะไม่ตอกออกนะ เพราะเคยตอกหลายครั้งแล้ว ยางปากแม็กก็เหมือนของ หนึ่งเก้าหนึ่ง ทั่วไปนะ แต่อาจจะเป็นคนละทรง ไม่แน่ใจว่าใช้กับทั่วไปได้หรือเปล่านะครับ ส่วนวาล์วตัวเนี้ยใช้กับ หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง ทั่วไปได้นะครับ ต้องใช้เครื่องมือถอดวาล์วถอดออกนะครับ ตัวนี้ผมก็จะไม่ถอดนะ เพราะผมไม่มีเครื่องมือถอดวาล์วนะครับ ส่วนตัวนี้ก็สามารถใช้ไขควงปากแบน ถอดก็ได้ ใช้เครื่องมือถอดวาล์วก็จะดีกว่านะครับ นี่ก็เป็นอย่างนี้นะครับ ไม่มีอะไรแค่นี้เอง แล้วก็ที่มิสหายบอกว่าอยากจะเปลี่ยนตัวนี้ผมคิดว่าต้องรอของแต่งของมันโดยเฉพาะอ่ะถ้าเกิดเป็นแบบแบนนะ เพราะผมว่าไม่น่าจะหาของอะไรมาใส่ได้นะเป็นลักษณะแบบนี้ ยึดแบบนี้เนี่ยครับ ยึดกับไอ้ตัวนี้นี่ไง อย่างเงี้ยใช้สี่แฉก ถ้าเกิดเราจะเปลี่ยนทั้งอันเนี่ย ผมก็ว่ามันไม่น่าจะเอาของอะไรมาใส่ได้ เพราะว่าฐานแม็กเป็นแบบนี้เนี่ย ก็น่าจะต้องทำได้อย่างเดียวคือทำใจนะครับ ใช้ไปนะครับ แล้วก็ต้องดูว่าอาจจะมีของแต่งเข้ามาในอนาคตก็ต้องรอไปก่อนนะครับสำหรับตอนนี้ก็ใช้แบบนี้ไปก่อนนะครับ ต้องใจเย็นไปก่อนเนาะ ยังทำอะไรไม่ได้กับตอนนี้นะครับอ่ะทีนี้เวลาประกอบนะครับก็คือ อ่าประกอบปกติทั่วไปแต่เวลาเพื่อนใส่ตัวเนี้ยเพื่อนต้องใส่อย่างนี้ไปก่อนนะนี่แล้วก็ดูเนี่ยมันจะมีเดือยมันจะมีไอ้เกลียวตรงนี้ขึ้นมานิดนึง เวลาใส่มันจะใส่ยากให้ให้ไอ้ไอ้น็อตตัวเนี้ยมันชนกับเกลียวข้างในก่อนแล้วค่อยหมุนเข้าไปนะครับ แล้วค่อยขันแน่นนะครับ ไม่งั้นมันจะไม่ตรงนั่นเองนะครับอ่าขันแน่นเรียบร้อยแล้วนะครับ ก่อนใส่ไป ฉีดซิลิโคนเข้าไปหน่อยก็ดีนะครับ แล้วก็ฉีดตามขอบไอโอลิงยางตัวนี้ด้วยนะครับ ก่อนที่เราจะประกอบสปริงปิดฐานมันตรวจเช็คก่อนนะว่า มันรั่วหรือเปล่านะครับ เพราะว่า ตัวนี้เราสามารถเติมแก๊สไปได้ก่อน เพราะว่ามันมันล็อกตรงนี้ค่อยใส่ฐานนะจะได้รู้ว่ามันมุรั่วนะจะได้แก้ไขได้นะครับ เงียบกริบไม่รั่วนะครับ โอเค เรียบร้อยแล้วเราก็ประกอบตัวดันลูกนะครับ ตัวดันลูกมันจะมีนี่นะครับ บางทีมันอ่ามันอาจจะไม่หลุดมาทุกครั้งครับ แต่บางทีมันอาจจะหลุดนี้นะ <laughs> ระวังหน่อยแล้วกันมีสปริงนี่มันเหมือนของไอ้มารุอิอะครับนี่อ่ามันจะเข้าแบบนี้นะครับ <laughs> ใส่ยากต้องไปใส่ข้างหลังกล้องนะครับ โอเค แล้วก็เอานี้ใส่เข้าไปนะครับ นี่จับดีๆก่อนนะครับ เดี๋ยวมันก็ไปดันข้างในเองให้มันขึ้นอย่างนี้นะก็เรียบร้อยแล้ว แล้วก็สปริงอย่างที่บอกนะครับ เอาด้านนี้ใส่นะ มันจะมีสองด้านนะครับ แล้วก็ วิธีใส่ อันนี้นะครับก็คือกดสปริงลงไปให้มันสุดก่อนนะครับ แล้วก็เอานิ้วเนี่ยดึงให้มันลงมา แล้วก็เอาเนี้ย สอดจากข้างหน้าเนี่ยนะ ผมไม่แน่ใจว่ามันกึ้งอย่างนี้ได้แต่ผมใช้วิธีสอดข้างหน้ามันจะง่ายกว่านะ เดี๋ยวนะแป๊บนึงต้องจับให้ถนัดก่อน เนี่ยก็สอดอย่างเงี้ยครับ อ่ะสอดไปอย่างนี้ได้นะให้มันเสมอนะ แล้วก็ใส่น็อตสี่แฉกตัวนี้นะครับ ขันพอตึงๆมือพอนะครับ แล้วก็หา ไขควงที่มันพอดีกับไอหัวน็อตนี่นะไม่เดี๋ยวหัวมันเยินนะเพราะหัวข้างในมันเล็กนะครับ เดี๋ยวจะเสียหายนะครับ แล้วตอนที่จะใส่เนี่ยต้องใส่ให้มันเสมออย่างนี้นะครับ รูปแล้วมันเป็น เรียบไปเลยนะครับ แล้วก็ดูว่ามันทำงานปกติไหมครับนี่ นี้ถือว่าโอเคเรียบร้อยนะครับ แก๊สไม่รั่วนะครับ ทุกอย่างเดี๋ยวลองให้ดูนะครับ อ่ะนี่ ค้างเรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยนะครับ ก็ถอดใส่ประกอบเรียบร้อยนะครับ ก็เป็นไปตามนั้นนะวิธีถอดใส่ อ่าก็หวังว่าจะเป็นข้อมูลกับมิตรสหายได้นะครับ เผื่ออยากจะทำอะไรต่อนะ แต่สำหรับผมปล่อยไว้อย่างนี้แหละไม่ทำอะไร เดี๋ยวค่อยดูต่อไปว่ามันจะมีของแต่งของอะไรไหมนะครับ ถ้าไม่มีก็เอาไว้อย่างนี้แหละครับ ตั้งโชว์สวยๆ <laughs> ยิงสนุกๆนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เล็กน้อยหวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนบ้างนะครับ ผิดพลาดอะไรต้องขออภัยนี้ด้วย ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชม สวัสดีครับ